สี่อุ้ย
มันสิเริ่มออกใหม่บ่
บ่ว่าแล้วคันแดดออกนี่
หาดอกครับ
นี่ นี่เด้นี่เด้ นี่ครับ มาว่าทำหลายดอกอยู่ดิ อุ้ยขาเห็ดเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมมาพบกับสองบ่าวคือเก่าครับผมมื้อนี้
เมื่อวานนี้ อยู่เป็นมื้อหนึงนะบ่าวเนาะ
แมนครับผม
พักแข้งพักขาครับ
แมนครับ
พอดีสิ้นเดือนครับผมก็เลย
แมน
หาโอกาสหยุดเลยครับผม
หยุดมื้อนึงครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาปีนดอยคือเก่าครับผมมื้อนี้สองบ่าวขึ้นดอยเห็ดก่อแดงครับ
ครับ
ไปครับผมมื้อนี้ไปลุ้นกับสว่างมั้งครับว่าสองบ่าวสิมานบ่ครับมื้อนี้
ครับเราไปลุ้นเบิ่งครับสิมาส่ำใดครับผมมื้อนี้
ไปครับ แมนครับผม เนาะแมนครับ ช่วงนี้ก็สิประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวแต่ห่มเนาะเห็น
แม่นครับ
ห่มดอกน้อยห่มดอกใหญ่ครับ นี่ได้วะเนาะนี่
ได้อยู่
นี่
งามอยู่
มันเป็นหนึ่งไว้ตะแกรงน้ำแรงครับ แต่ย่างไปห่มไหนก็เห็นจุ่มอยู่เนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ นี่เดี๋ยวเปล่า
นี่กบจิกก็มีอยู่ได้บ่
ปกสาวหรือปกจิก
อยากไปเบิ่ง
ไหนปกจาบต้นนี่ ผมว่างกันได้ไปสองดอกครับผม นี่ ครับ ผมข้างทางครับ เป็นตัวข้ามยางงามครับ
นี่ครับดอกนี้
มาดอกสองดอกครับผม ฝนตกอยู่ข้างหลังแตกครับนี่ เหมือนฝนลิ้นมาบ้านนี่
มันมีหรือเปล่า
ดอกนึงบ่ โอ้สองดอกด้วย
จูมนึง
ก็เจ้าบ่เห็นบ่เนาะ
ครับข้างที่
โอ้ยยังเป็นจุ่มอยู่ครับนี่ ดอกงามอยู่เด้อครับนี่
ไม่ได้ พอได้
ไม่ได้ครับ นี่ดอกนึงมา ดอกนึงครับ มื้อนี้เห็นห่างๆเนาะ
แม่นครับ
ดอกหนาแห้งครับ ดอกนึงมาอยู่ ได้บ่นอน
ไอ้
ได้อยู่ครับนี่
สองจุ่มงามเลยครับ
ประมาณนี้หลายดอกอยู่ดิ ครับ อุ้ยขาเห็ดเนาะ ดอกนึง ดอกนึงข้างล่างป่ะ ได้เลยโอ้ยบาวบ่ได้แล้วทองดำ ดอกนึงครับ โอ้ย ดำเบิดแล้วเบา ดำเหมือนกันครับ ในดอกเดียว ผมใส่เห็นอยู่สองดอกครับผม อีกดอกหนึง โอ้ โอ้ยจุ่มบักใหญ่นะครับ
มีจุ่มนึงมา
เฮ้ย ได้ยินเสียงพี่น้องขึ้นมาอีกแล้ว
ดีป่ะ
แค่ดอกอยู่
หนึ่งสอง
สองดอก ใช้อีกดอกหนึ่ง
ไม่นอนจ้ะ
มือหนึ่งกับมามือไหนก็เห็นทุกมืออยู่ครับผมแต่ว่าสิบ่หลายดอกครับ
ดอกนึง
กินเท่าไหร่ก็ดอกโอ้ยมัน 3 4เนี่ย 3 ดอกห้องนี้ ครับผม
นี่ครับ ใส่ตัวหาดอก
ที่ทั้งๆ มาในดอกงามเลย
จูบมา
สอง ถุงหนึ่งกับบานหนึ่ง หนึ่งเครื่องมีบ่ไปว่าหัน
บ่เห็นมา สองดอกครับ
ดอกงามแต่ได้มั้งไง ขนาดฝนยังตกอยู่เนาะ
นี่ครับ
หลังเพิ่นยังแตกครับนี่ ถึงน้ำเป็นจุ่มครับผมนั่นดอกหนึง
อีกสองดอกครับ
เป็นดอกหนึง ดอกนึงบ้าง หลังแตกหมดแล้วครับ ดอกนึงบ้าง
ได้ละ
พี่ ดอกจุ่มไหมครับ แดงคาไล่ครับ
ขึ้น ก็ดอกบาน
1 2 3 4 5 ดอกครับนี่ นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว นี่มีหน่อยๆยังมีอยู่ได้บ้างนี่ เอาไว้ครับ ส่วนของข้ามตัวไหนได้บ้างน้อง นี่ได้เลย นะครับ ดอกนึง ขาเงาแห้งครับ ของดอก
ห้องนี้ยังมีอยู่ครับผม
แม่นครับ ดอกจุ่มกับพ่อได้เก็บครับผม บ่ได้ เดี๋ยว อุ้ย จุ่มบักง่ายๆเลยครับ สองดอกครับผม
โอ้ย คูแล้วครับ เพิ่งมีบ่
แต่เพิ่นออกปกติออกหลายผม พี่ว่าพี่ครับพี่ นี่ดิ
ว่า เห็นบ่
เห็นก้อขากรอบครับตัวนี้แกงหวานเหมือนกันครับ
พี่ดิ
นี่เป็น เห็นแล้ว
ไปอยู่โอ้จุ่ม
บ่ได้ ใบไม้เพิ่นหนาครับนี่ เนาเบิด
มีศาสตร์ครับผม
อีกดอกนึงครับ อีกดอกนึง
มันออกความเห็นละโงกเลย
เมียนเห็นหงว่าน่ะก็ได้อยู่เด้สี่ดอก อีกดอกนึง มันออกเป็นหมูกันครับนี่
นี่ครับ ดอกนึงบ่
ดอกจุ่มๆนี่แกงแซ่บๆครับ
สูงตัวเลยครับผม
มันปูขากรอบครับ ตัวนี้บ่ได้หรือเปล่าแม่งจ๋อ
ผมบ่เคยเห็นได้เทื่อผม
แต่มากก็ต้องเคยเก็บครับผม ห้องนี้ก็ออกคือกันนะ นี่ดอกนี่
ไปบ่
บ่เคยเก็บจักเทียเนาะ
ดอกข้างล่างเลย
นี่มีแตกแล้วบ่เอาดอก
อ๋อ ดอกใหญ่
ดอกย่างไงครับผม แกงกินมาแล้วนี่ เห็ดผึ้งทองคำครับ
ว่าดอกนึง
ใช่ทองคำ ผลซาด สองจุ่มครับผม
ไหนบ่
บ่ได้ครับ เอาดอกจุ่มเดี๋ยว
ดูกัน
เอาไปกันนี่เลย เดี๋ยวสาวผมท่านหนูก็ได้มานะ กลับไปเลย ดอกงามๆดูครับ
อ่ะพออีกแล้วครับ
สองดอกครับมีแต่ดอกงามๆนะครับ ข้าวขาวไต่ทองนี่มันเป็นเสือล่าเด้อครับนี่ อันนี้เห็ดแสดงว่ากำลังนุ่มๆครับนี่
นี่ครับ ไปปล่อยให้กำลังนุ่มๆครับ
เห็ดเผิงครับผม
ผมออกไม่ครับผม
สูนเพิ่นแล้วครับ นะครับ
ตัวผมก็มีครับผม
แมนบ่เคยได้เก็บจ้าเกลือครับ นี่ครับ อุ้ย เนี่ย ดอกใหญ่ครับครับ
เอาถิ่มไปเล่นเนาะ
เนี่ยนี่ดอกสองดอกนี่
นี่ดิ ผมเคยเห็นกันเห็นครับผม
อุ้ยสามสี่อุ้ย
ว่าโอ้ ย มันเริ่มออกใหม่ดิ
บัวานแล้วขันแดดออกนี่ อุ้ยมึงไงบ้าง ไหนอยู่นี่
โอ้ยเหลืองอารามนี่ครับผม
นี่ครับบ่แม่นเห็ดเผิงสีออกบ่บานนี้ นี่ดอกงามๆครับผม
ครับผม ได้บ่
ดอกแข็งดีอยู่
แกงได้เยอะเนาะ
แข็งได้อยู่ สองดอกบ้าง โอ้ย สามดอกครับนี่
ทยอยออกอยู่เนาะ
เมียน
แต่ว่าห่างๆครับ
โอ้ย สองดอกครับ เอามาจะเห็นอีกดอกหนึ่ง
นี่กระตา
หมอนี่ <laughs> ในกระตาเพิ่นว่า
ครับดอกนึง
อยู่น้ำหนองน้ำเลยครับ
เต็มตาเดียวครับ
แม่นครับผม
เฝ้าไปเฝ้ากลับเฝ้าไปพักผ่อนครับผม
แม่นครับโอ้มันนี่คนขึ้นหลายครับผม
แม่นครับ
สมมาก็ได้จุ่มหลายอยู่ครับมันนี่ได้ทั้งจุ่มทั้งบานครับผมเห็ดเผิงก็ได้ปะปลายครับเห็ดละโงกก็ได้ยุ่มเดียวครับผม
ครับได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั้นเนาะ
แม่นครับผม
ครับผมมื้อนี้คนหลายครับผม มื้อนี้เห็นหยังในบ้านมื้อนี้
นี่ครับ มันนี่มีเห็ดมันปูครับผมเห็ดเผิงสาดเห็ดเผิงทองคำครับผมแล้วก็เห็ดละโงกซี่หาดอกครับแล้วก็หลักๆที่เป็นเห็ดก่อแดงครับผม
แม่นครับผมเอ้า
แม่นครับ
หลักๆประมาณอยู่ครับผมถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาสองบ่าวได้ครับเดี๋ยวสองบ่าวขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปครับผม
แม่นครับผม
ครับอลังการอยู่ครับผม
แม่นครับผม
ครับเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอฝากคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับผมจะพอกับสองบ่าวมื้ออื่นครับผมว่าสองบ่าวสิพาไปหมายใดพิกัดใดครับผม
แม่นครับผม
ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นกับบ่าวพุ่มไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ห่างกันหน่อยห่างนานๆเด้อครับผม
ไปกลับบ้านครับผม